ขนมปังที่บีบีมันมากินเขาใส่อัน เขาใส่ลูกเกดนำ แม่น้อยจะกิน กับกาแฟ เดี๋ยวจะลองทา น้ำผึ้งวันนั้นด้วยที่ซื้อ อันนี้แม่น้อยมาใส่ในอัน น้ำชาแซ่บๆ เดี๋ยวรอกาแฟก่อนนะคะ สวัสดีพี่น้อง ทำอะไรเหรอ เบคอนค่ะอย่างเบคอนค่ะ พ่อใหญ่ก็ส่งกาแฟกินกาแฟมาจาก โรงพยาบาลแล้ว แต่กินนิดเดียวขนมปังนิดเดียวมื้อนี้แม่น้อยยังไม่ได้กินข้าวเช้ากินกาแฟกับมันขนมปังที่โรงพยาบาลหน่อยนึงพอดีพ่อใหญ่ซื้อขนมปังกันเทศกาลคริสต์มาสมากแม่น้อยก็ได้อยากกินมื้อนี้ก็เลยสิต้องกินขนมปังกับเบคอนเป็นอาหารเช้า นะจ๊ะ ทอดไข่ใส่น้ำ ไข่ดาวค่ะ ดาวแบบสุก หลังจากนี้เราเฮ็ดไว้แล้วเนาะ อาหารเช้าเที่ยง ร่วมกันมื้อนี้ กินขนมปัง เบคอนไข่ดาว นี่กาแฟพ่อใหญ่ทรงแล้วนะจ๊ะอย่าเพิ่งลายตานะไม่ได้ตั้งกล้องนะ แม่อยากกินแบบดาวดาวพ่อใหญ่เป็นมามักแบบดาวดาว เรียบร้อยทำไปด้วยเช็ดไปด้วยตอนนี้กำลังดองปู เดี๋ยวบ่ายๆจะมีเมนูตำปู มื้อเช้าเราบ่ได้กินหยังกันออกจากบ้านก็ไปกินกาแฟแค่ ขนมปังผู้ละตอนน้อยๆอยู่ที่ โรงพยาบาลกลับมาก็เลยกินอันนี้เพิ่ม แช่น้ำไว้ก่อนค่ะ ถึงจะล้างนะคะ นี่แค่นี้ก็พอ พอแล้วพอแล้ว มันกินหลายมันเปลืองมันเปลืองรู้จักบอกว่ามันเปลือง ไป ใส่หัวไป ห้อยเพิ่นกินไว้ด้วยนะ ใส่หัวไป สิกินก็กินบ่กินก็อย่ากิน บ่เว้ายากเด้คนศรีสะเกษ อยากกินก็กินบ่อยากกินก็บ่ต้องกิน อ้าวเก็บออกมาแล้วลืม ลืมยังวะพ่อใหญ่คือบ่เอาเนยออกมาวะ เจ้าลืมติเฒ่า นั่งซับไผ่เสยอยู่โอ้ยตัวนี้แม่ บ่กินบ่ได้กินเด้อ เบาหวานขึ้นแล้วเด้อบ่ได้รอไผเด้อ เบาหวานฉันมาแล้วเด้อป้าป้ายอแอคลอด เจ้าสิมาเจ้าก็มาเด้อข่อยเสร็จแล้ว สอนตักกันนั่นก็น่าตัก ตักน้ำเพิง สิกินก็กินเด้ออย่ามาขัดพระเขาเด้อเบาหวานขึ้นเด้อ เบาหวานขึ้นแล้วเด้ออย่ามาขัดพระเขาเด้อค่ะ เอาเตรียมหมดซุแนว ลืมเตรียมยังบัด ลืมเตรียมแก้วกาแฟเจ้าของ โอ้ยเอาไปแค่นี้ก็น้ำมูกก็ซาน โอ้ยมันมันหลายอย่างหลายแนวแต่ว่าอุปกรณ์เสริมนี่ ส่วนสิได้กินพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ได้ง่ายแฮงคือ ขนมปังนี่แม่น้อยอยากกิน มันใส่อัน เขาเรียกว่า มันใส่ลูกเกดนำมันสิมีขายเฉพาะยาม
Ta film.
คริสต์มาส อ๋อ พร้อม อัดคลอด
Jaha, kom.
อ๋ออันทิง
Mm.
ตอนนี้ทุกอย่างนะก็เตรียมไว้หมดเลย
Ja, kaffe.
อ๋อ
Inte där. Kaffe.
แฮ่คาเฟ่
Jaha.
แฮ่พอดี
Ja, men.
Du vill inte ha, jag kan ta.
Ja. Nej. Ja. En kan jag ta.
En bara อ๋อโอเค เจ้าเสียอันเดียว ก็ยังไม่ค่อยง่วงค่อยหิว Jag ska ha allting ha den först. ข้อยลืมเอาแนวขูด มาให้เจ้า เพราะข้อยบ่กินชีส
Steka ägg.
Mm. Du kan ta en om du vill. Bara ägg, inga salt.
Mm.
Om du vill ha salt, du kan ta själv.
Ja.
Ja. Och så limpa
อืม
heter det.
อืมแซ่บกอด เบคอน
Okej.
อืม Ta allt som du vill. Vi kan dela. Vi måste ha så.
Ja.
Gott bröd. ขนมปังแซ่บ มันสิหอมหอมเครื่อง กลิ่นมันสิแตกต่าง มันสิเป็นกินปุ๊บมันสิเป็นกลิ่นแบบเทศกาลคริสต์มาส มันจะออกหวานน้อยๆ เบคอนคอน วิกติเพิ่นกินเบคอนแต่ว่าเพิ่นสิกินแบบกรอบๆแห้งๆ อืม
Ja.
ฮักอันนี้ก็หลายพ่อๆสิครับ
Ja. Oj.
เอก
Ja, rinner överallt där.
หอมกลนไข่ข่อยไข่ข่อยมันหยด บ้าน เรียกกาสเนอร์เอฟเตลุน eller åka resa har bussen komma
Mm.
อยู่ได้ไปทัศนศึกษารถบัสมาหับ กำลังต่อแถวว่ามันลูกนก มาตกหน้าหนา
Åh. Mm.
ปกติพ่อใหญ่เราจะกินอาหารเช้าไข่ต้มสองหน่วยขนมปังแล้วก็ชีสแล้วก็กาแฟ แต่มื้อเช้านี่ฟ้าวไปตรวจเลือดแม่ใหญ่น้อย ก็เลยบ่ได้กิน ก็เลยไปกินอยู่ โรงพยาบาล พุละนิด ไปซื้อของกลับมาก็เลยชวนเรากินอีก Bröd i tjugo som ni har fikat kaffe, det blir gott, jättegott också.
Mm.
ขนมปังที่แม่น้อยกินอยู่โรงพยาบาลแซ่บๆ มันมีหลากหลายไหมมันบ่คือกัน ไข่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 เฮีย
Du kan take more.
นะ มันจะแอตตาครับบ้าเซน เพราะเราอีกนะ บอกก็จะกิน ตำปู ตำปูมาอยู่ อืม โบล
Ja.
เริ่มพัดหิมะกุบทีบนะ
Hon som har bilen först
อ๋อ
bredvid oss.
เกิดได้
Ja. Och jävlar vad snö hade på den.
อืม
Nu har jag varit borta. Nu måste har stått still hela, hela veckan.
อีเวกา
Nu var den bilen.
อืมหิมะมาตลอดเลยอาทิตย์ทั้งอาทิตย์
Ja, var hon ute och skottade som fan där.
คันผู้ใดจอดไว้โดนก็ตักออกยากเด้หิมะมองรถน่ะมันแข็ง คันเพิ่นไม่ได้กินกาแฟอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเพิ่นจะกินสองชิ้นพุ่นเนี่ยขนมปังอืมไปก่อนจ้า